กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Way of Qilin เนาะหรือว่าเกมกิเลนครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงเนาะในกลุ่มโกไทม์ของเราครับเพื่อนครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์ไลค์ที่ผมบอกหมดไว้เนาะจะมีการแจ้งเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับเพื่อนครับมีทั้งหมด สาม ค่ายเนาะ PG Joker Pragmatic ค่ายละ สี่ เกมฮะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับแต่รอบนี้ผมขอมาตามสมาชิกอีกแล้วฮะโอ้โหหลังๆมานี่ตามสมาชิกในกลุ่มก็แบบแตกดีนะเพื่อนนะอ่ะผมเห็นคนนี้ฮะคุณแหม่มครับเพื่อนครับไปแตกมาโอ้โห เก้าพัน กว่าแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหแตกดีโอ้ยหลักหมื่นชีเป้งเลยแบบนี้ต้องตามครับเพื่อนครับอ่ะเห็นคุณแหม่มแตกทีไรเนาะต้องแบบแหมอดใจไม่ได้จริงๆครับเพื่อนครับอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองดูครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยเนาะไปทดลองกันเลยฮะกับเกม Way of Qilin หรือว่าเกมกิเลนครับเพื่อนครับไปฮะโอเคมาครับเพื่อนครับในรอบนี้เราทุนมาที่สองร้อยสามสิบสองบาทเนาะเอาทุนมันน้อยมากๆครับเพื่อนครับในรอบนี้เนาะอ่ะก็มาเริ่มจาก bet บาทเหมือนเดิมครับเพื่อนครับเรามีทุนน้อยๆก็เล่น bet ต่ำๆครับเพื่อนครับไม่ต้องเล่น bet สูงๆครับเพื่อนฮะมาดูซิว่าหน้ารายคำนวณมันดีหรือเปล่าเนาะเกมกิเลนก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับเป็นเกมสายปั่นเนาะเกมสายซื้อก็ไม่ค่อยแนะนำครับเพื่อนครับสำหรับเกมกิเลนเนาะผมว่ามันเป็นเกมที่แบบปั่นแล้วถ้ามันแตกก็คือแตกดีครับเพื่อนครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าฟรีสูงครับเพื่อนครับอ่ะมาดูซิว่าวันนี้ในรอบนี้เนาะมันจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าหรือมันจะแตกให้เราดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับเออสวยจังหมับเข้าไปเพื่อนสิบโอ้โหต่อเนื่องเพื่อนอุ้ยเป็นชุดเพื่อนเอ๋ยโอ้โหนี่แหละเวลากินครับเพื่อนครับแม่นี่ขนาด bet บาทครับเพื่อนครับเวลากินของเกมกิเลนเนาะคือมันกินรวบหน้ากระดานครับเพื่อนครับยิ่งมีวายมานี่คือมันครับเพื่อนครับมันเพียค่ะเออดูสิหมับเข้าไปเพื่อนครับโอ้โหดูสิต่อเนื่องมาเพื่อนเออสวยๆครับเพื่อนครับเออมาแบบนี้แม่งเพิ่ม bet ได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอไม่รีบนะเอาให้มันหมดสามสิบหมุนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับ bet ครับเพื่อนครับบางทีกลัวว่าแบบถ้ารีบเกินไปครับเพื่อนครับมีโอกาสโดนดูดฮะมาเดี๋ยวถ้าหมดสามสิบหมุนนี้เนาะผมขอเพิ่ม bet ครับเพื่อนครับอ่ะก็ scatter ก็ยังไม่มาแบบให้ลุ้นเลยเนาะว่ามันจะเข้าฟรีให้เราครับเพื่อนครับอ่ะสวยเพื่อนเอ๋ยอื้อหือเป็นชุดขอสิบช่องสองเพื่อนโอ้โหได้เจ๊หมับโอ้โหขาดสิบช่องสองครับเพื่อนครับวายลึกไปหน่อยฮะอืมสำหรับเกมกินเลนเนาะใครที่แบบถนัดเกมนี้ก็แบบโอ้โหเรียกว่าเวลาเข้าก็มันครับเพื่อนครับโอ้โหวันนี้วายมาเยอะครับเพื่อนครับอือหือดูดิเป็นชุดเอาเรื่องกระเบื้องรั่วอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหขาดเคช่องสามครับเพื่อนครับอ่า bet บาทยังจ่ายดีแบบนี้สามารถเพิ่ม bet ได้ฮะอย่างที่บอกครับเพื่อนครับมา bet บาทเราก็อย่าไปลุ้นให้มันเข้าฟรีนะครับเพื่อนครับจริงๆเนาะ เพราะว่าถ้ามันเข้าฟรีมาใน bet บาทคือความซวยบังเกิดครับเพื่อนครับมันจะเข้า bet อื่นคือยากฮะโอเคถ้า bet ห้าเข้าฟรีมาก็ยังพอลุ้นได้อยู่ครับเพื่อนครับยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะถ้าแบบเข้ามาใน bet บาทก็คือโอ้โหไม่เกินร้อยครับเพื่อนครับบางทีได้มาแค่แบบสามสิบสี่สิบบาทเนาะคือเข้ามาใน bet บาทคือเสียอารมณ์ครับเพื่อนครับ อ่ะลองดูฮะ bet ห้าถ้ามันไม่เข้ามาเดี๋ยวผมขอเพิ่มอีกครับเพื่อนครับ ถ้าทุนมันยังไม่หมดเนาะโอ้โหแม่งเริ่มดูดครับเพื่อนครับไอชิบหายเอ้ยคำนวณมาหน่อยเพื่อนพอ bet บาทแล้วมึงคำนวณดีจังเลยแม่พอ bet ห้าแล้วมึงไม่ค่อยคำนวณเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ เออเริ่มมาครับเพื่อนฮะมาช้าแต่มานะเพื่อน ต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อนสวยครับเพื่อนครับ เอช่องหนึ่งโอ้โหสวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับมีวายแบบนี้ได้แดกครับเพื่อนครับไปสองบาทโอ้โหยังมาอีกฮะถึงไหมโอ้โหวายลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับแต่งได้มาแปดสิบห้าบาทครับเพื่อนครับถือว่าโอเคฮะ comeback กลับมานิดหน่อยเนาะใช้ได้ฮะโอเคสิบเพื่อนช่องสองสวยงามตามสั่งอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหขาด J ขาด C ขาด A ไปครับเพื่อนครับมาขอเพิ่มเป็น bet สิบครับเพื่อนครับถือว่าน่ารายได้กินอยู่ฮะดูซิว่า bet สิบมันจะคำนวณให้เราดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับขอแตกนอกมางามๆสักหน่อยครับเพื่อนครับหรือว่าเข้าฟรีมาก็ได้นะเพื่อนนะเออสวยเพื่อนต่อเนื่องมาหน่อยโอ้โหขาด Q อีกแล้วครับเพื่อนครับอ่ะดูซิว่ามันจะเข้าฟรีหรือว่ามันจะหมดก่อนครับเพื่อนครับเหลือร้อยกว่าบาทแล้วครับเพื่อนครับ <laughs> ชิบหายเอ้ยแม่งมันคำนวณดีแต่มันยังไม่เด็ดเท่าไหร่ครับเพื่อนครับยังไม่ได้แบบตัวแพงๆเท่าไหร่เนาะมันไปคำนวณเดียว bet บาทฮะโอ้โหมาเพื่อนเริ่มกลับแหม K อีกไม่ลงมาโอ้โหเออตัวแพงมาครับเพื่อนครับมับโอ้โหพอตัวแพงลงมาแม่งไม่มีคำ combo ดีๆครับเพื่อนครับกูก็ชอบพูด combo combo เนาะไม่ใช่แกมโบปะโถพับเข้าไปครับเพื่อนครับโอ้โหดอกนี้สวยโอ้โหขาด J อีกแล้วเพื่อนเอ๋ยอะแต่ก็ยังได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทครับเพื่อนครับมีแตกมาบ้างแบบนี้ก็ชื่นใจฮะขอให้มันเข้าฟรีมาใน bet สิบก็ยังมีลุ้นครับเพื่อนครับต่อเนื่องมาสวยเพื่อนยาวๆไปโอ้โห scatter สามตัวปะโถเอ้ยมึงต้องเข้าได้แล้วเพื่อนมึงมาทำไมสามตัวล่ะโอ้โหเอาอ่ามาสามตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับมาแล้วลูกจ๋าเข้ามาได้แล้วเพื่อนเข้ามาเข้าแม่งมึงมาสามตัวแบบนี้จริงๆโอ้ย <laughs> เพื่อนอะไรของมึงวะเนี่ยมึงโหยโหยอะไรของมึงวะ <laughs> อ้าวเข้ามาแล้วครับเพื่อนครับ <laughs> เออกูไม่โหยแล้วครับเพื่อนครับมันต้องมาได้แล้วบอกแล้วฮะ scatter แบบมาสามตัวบ่อยๆเนาะมีโอกาสที่แบบมันจะเข้าฟรีซ้ำครับเพื่อนครับถ้ามันไม่เข้าเนาะผมก็สามารถแบบย้ำ bet นี้ต่อไปได้เนาะแต่ต้องเล่น auto เดิมเนาะเราเล่นสามสิบหมุนใช่ไหมครับเราก็ต้องเล่นสามสิบหมุนต่อเนาะอ่ะมาลองดูฮะมันจะจ่ายที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับว่าวไปสองดอกแล้วเพื่อนฮะสิบเพื่อนสิบคิวขอต่อเนื่องหน่อยโอ้โหสวยเพื่อนเอ๋ยมายาวๆไปเพื่อน Q หมับเข้าไปเพื่อนเปลี่ยนเป็น Y ได้แดงไหมโอ้โหได้ K สิบครับเพื่อนครับสวย J ช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โห combo ถือว่าใช้ได้ฮะมาสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทแล้วครับเพื่อนครับยังเหลือหกหมุนฮะว่าวไปอีกหนึ่งดอกครับเพื่อนครับ เออหมับเข้าไปครับเพื่อนครับสวย ยาวๆไปเพื่อนยาวๆไปหน่อยเอสวยงามครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเปลี่ยนเป็น Y ได้แดกอะไรบ้างครับเพื่อนครับโอ้โหไม่มีตัวกินว่ะอ่ะยังได้ spin เพิ่มมาอีกหนึ่งครับเพื่อนครับ ตัวคูณตอนนี้อยู่ที่สามแล้วฮะดูซิว่ามันจะมีตัวแพงๆลงมาหรือเปล่าครับถ้าตัวแพงๆลงก็มีโอกาสแตกฮะ ถ้าสามร้อยกว่าบาทแบบนี้ก็ถือว่าไม่แตกนะอืมถือว่ายังได้น้อยครับครับ ต้องให้เกินห้าร้อยหกร้อยครับครับใน bet สิบเนาะเอาจริงๆถ้าแบบต่ำกว่าห้าร้อยก็ถือว่าไม่แตกนะ เออเพื่อนมายาวๆขอยาวกว่านี้หน่อยเพื่อนสวยเพื่อนหมับเข้าไปเออ ขอคิวช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหไม่มีตัวกินอีกแล้วครับเพื่อนครับ อ่ะได้มาเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ถือว่าได้อยู่นะไม่ได้น่าเกลียดครับเพื่อนครับสองหมุนสุดท้ายฮะ เอ้ยอย่าเพิ่งหมดดิเพื่อนอุตส่าห์คูณสิบเก้าแล้วเพื่อนโอ้โหแม่งจบว่ะ อ่ะไม่น่าเกลียดครับเพื่อนครับได้มาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนครับ ก็ถือว่าไม่ทุเรศเท่าไหร่อะเออถ้าต่ำกว่าห้าร้อยนี่คือไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรทุเรศครับเพื่อนครับ โอเคผมคิดว่ามันหน้ารายยังมีคำนวณอยู่เนาะขอเพิ่มฮะเป็น bet ยี่สิบเนาะสามสิบหมุนครับจัดไปอุ้ยมาดอกแรกก็สวยแล้วเพื่อนอุ้ยเป็นชุด ผักกาดหมับเข้าไปเพื่อนสวย อือหือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับเพื่อนครับอ่า มาเริ่มต้นด้วยด้วยดีครับเพื่อนครับสวยงาม เออถ้าแบบเห็นว่าการหน้าลายยังคำนวณอยู่เนาะก็สามารถเพิ่มได้นะ วันนี้ก็อย่างที่บอกครับเพื่อนครับทุนน้อยๆแต่ถ้าแบบคำนวณดีๆแบบนี้ก็เพิ่มไปเลยครับเพื่อนครับสวยโอ้โห ไม่ไม่ combo ครับเพื่อนครับได้มาสองร้อยสิบเอ็ดบาทฮะเออ bet ยี่สิบถือว่าใช้ได้ฮะ ดูซิว่ามันจะ คำนวณดีกว่านี้หรือเปล่านะถ้ามันคำนวณดีอยู่นะผมขอเพิ่ม bet อีกฮะ เพิ่มไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ อ่ะ นิสัยเดิมอีกแล้วครับเพื่อนครับได้ไม่เลิกอีกแล้วฮะจริงๆพันสองนี้ก็เลิกได้แล้วเนาะเราทุนมาที่สองร้อยบาทเองนะ แต่ผมคิดว่ามันยังมีคำนวณอยู่ครับเพื่อนครับ มีโอกาสแตกอยู่นะ เออ ไป ไปเพื่อนดูซิว่าความคิดของผมกับการดูดของมันอันไหนจะชัวร์กว่าอันไหนจะชนะครับเพื่อนครับ เออสวยครับเพื่อนครับ ยาวๆไปเพื่อนโอ้โหสวยเป็นไวหมับได้โอ้โหเจแม่งเบาว่ะ โอ้โหแม่งมีไวไม่มีตัวแดกอีกแล้วครับเพื่อนครับ ถ้าแบบมันเข้าฟรีใน bet สูงๆแบบนี้มันน่าจะมันครับเพื่อนครับมา bet สี่สิบฮะขอต่อเนื่องสามสิบหมุนครับเพื่อนครับไอชิบหายชิบหายเอ้ยเออคำนวณมาหน่อยเพื่อน โอ้โหแม่งไม่ combo ฮะ ชิบหาย bet สี่สิบดูดยับครับเพื่อนครับ อือหือ แม่งเอ้ย เจเพื่อนโอ้โหเจแล้วเข้าจระเข้เป็นคิวซะ โอ้โหชิบหาย มาหน่อยเพื่อนโอ้โหแม่ง bet สี่สิบไม่ work ว่ะเพื่อนพอดีกว่าครับเพื่อนครับขอมากลับมา bet สามสิบดีกว่าเนาะเราข้าม bet สามสิบไปครับเพื่อนครับเมื่อกี้ มาดูซิว่า bet สามสิบกับ bet ยี่สิบอันไหนมันจะดีกว่าเนาะ หมับเข้าไปเพื่อนเออคำนวณดีใช้ได้พอๆนะเพื่อนครับโอ้โหสวยงาม ต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อน ผักกาดโอ้โหขาดผักกาดช่องแรกไปครับเพื่อนครับ โอ้โหโอ้โหดูดไอชิบหายสิบเพื่อน แม่งเอ้ยกูได้แล้วกูไม่ยอมเลิกตลอดเลยครับเพื่อนครับหลังๆมานี่นิสัยเสียฮะแม่งพอได้แล้วไม่ยอมเลิกครับเพื่อนครับโอ้โห scatter แม่งมาสามตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับแม่งมึงเข้าให้กูเถิด โอ้โหสวยยาวๆไปเพื่อน อือหือโอ้ยดอกนี้สวยงามครับเพื่อนครับมีวายหมับเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะ โอ้ยเป็นชุดครับเพื่อนครับเอาเรื่องหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหหนึ่งพันแล้วเพื่อนครับ โอ้โหหมับเข้าไปอ้าว scatter ครับฟรีฟรีครับเพื่อนโอ้โหสวยครับเพื่อนครับ แตกนอกมาก่อนครับเพื่อนหนึ่งพันยี่สิบบาทฮะแล้วก็เข้าฟรีฮะโอ้โห เข้าฟรีมาใน bet สามสิบครับเพื่อนครับมีแตกนอกมาก่อนหนึ่งพันยี่สิบบาทครับดูซิว่ามันจะจ่ายให้เราเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ อ่ามาลองดูฮะโอ้ได้ตัวหมุนเยอะครับเพื่อนครับรอบนี้ตัวหมุนสิบสองหมุนฮะตัวคูณเพิ่มทีละสองเนาะ มาลองดูฮะดอกแรกว่าวไปครับเพื่อนครับดอกสองว่าวไปชิบหายอย่าบอกนะ เอ้ยไอชิบหาย ยังไงวะเนี่ย เอ้ยมึงเข้าฟรีโอ้โหแม่งอุตส่าห์เข้าฟรีไปสามสิบมึงไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับเออคำนวณมาหน่อย สิบเพื่อนอือหือ แม่งเอ้ยได้คำนวณแค่ดอกเดียวเองครับเพื่อนครับเอออะ ยาวๆหน่อยเพื่อนขอเถอะขอเถอะอุตส่าห์เข้าฟรีแล้วโอ้โห แม่งเอ้ย โอ้กูได้เลิกแล้วครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วครับแบบนี้ชิปหายเข้าฟรีมาใน bet สามสิบแม่งไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ ตายโหงครับพันนี้ ตายโหงครับพันนี้ เออเจสวยเพื่อนหมับเข้าไปเพื่อนเออ วายได้กินไหมเพื่อนสวยเพื่อน เจ้ายาวไปเพื่อนโอ้โหมาแล้วครับเพื่อน มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาอีกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนเอาเรื่องโอ้โหสี่พันสองร้อยโอ้โห เย้ โด เสื้อ เจ็ดพันยี่สิบเก้าบาทแล้วครับเพื่อนครับสามหมุนสุดท้ายฮะดูซิว่ามันจะแตกหมื่นไหมครับเพื่อนครับ มาเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยสู้หน่อยเพื่อน เฮ้ยอิชิบหาย หมับเข้าไปเพื่อนเบาไปหน่อยต่อเนื่องมาเพื่อน เคเบา ถุงเงินเพื่อนถุงเงินช่องหนึ่งโอ้โห ได้ฟรีมาอีกหนึ่งครับเพื่อนครับ ดูซิว่าสองหมุนสุดท้ายมันจะติดหมื่นไหมครับเพื่อนครับ ไม่เคยติดหมื่นมานานแล้วฮะดูซิว่าวันนี้มันจะติดหรือเปล่าครับเพื่อนครับ โอ้โหแม่งจบว่ะชิบหาย นึกว่าจะได้หลักหมื่นครับเพื่อนครับแม่ครึ่งหมื่นอีกแล้วฮะครึ่งหมื่นมาหลายรอบแล้วฮะช่วงนี้โอเคผมพอดีกว่าครับเพื่อนครับได้กำไรแล้วฮะเรียกว่าแบบสามสิบมันเข้าอะไรอ่าแตกนอกมาก่อนเนาะหนึ่งพันยี่สิบบาทฮะแล้วก็เข้าฟรีมาโอ้โห ชิบหายเรียกว่าแตกครับเพื่อนครับสุดยอดฮะไปสามสิบถือว่ากิเลนวันนี้มาดีครับเพื่อนครับอ่ะในกลุ่มโกไทม์เนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะผมเอาทุนมาเท่าไหร่วันนี้สองร้อยบาทครับเพื่อนครับแตกโอ้โหไม่เกือบหมื่นครับเพื่อนครับอีกแล้วฮะเพื่อนฮะไม่แตกหมื่นไม่เป็นไรครับเพื่อนครับแต่ไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะช่องนี้เป็นช่องใหม่นะแลนด์สล็อต Channel ครับ